เดี๋ยวนี้จะมาจับปลาแข่งกับน้องครับเด็กแถวบ้านครับชอบจับปลาเหมือนกันเดี๋ยวชื่ออะไร
ชื่อพีค
ชื่อพีท พีทใช่ปะ
พีค
พีค เด็กแถวบ้านนะแต่ยังไม่เคยเจอกันนะครับชอบจับปลาครับ เลยชวนมาจับด้วยครับเดี๋ยววันนี้จับแข่งกันดูดิว่าใครจะจับได้เยอะกันวันนี้ได้เปรียบครับทุกทีไม่เคยได้เปรียบกันเลยไอ้ไม้ก็ตัวใหญ่กว่า เจ๊ก็ตัวใหญ่กว่านี่วันนี้ได้เปรียบน้องครับไปเดี๋ยวจับปลาดีกว่า อ่ะอย่างงี้ สิบนาทีถ้าเองจับได้เยอะกว่าพี่พี่ให้สามร้อย เฮ้ยไม่โดนอีก ได้ขอแล้วหนึ่งตัว <laughs> ก็มองว่า เราต้องเอาเปรียบไว้ก่อน นี่แหละครับตัวหนึ่งตัว พี่มันไปตรงไหน มาพอแล้ว เสมอกันธรรมดามานะ ได้ไหมอ่าหนึ่งตัวเอ้ย ตรงไหนเขาว่าเลนมันลึกวะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เพื่อนหมดแล้ว เคยจับปลาดุกปะ ปลาอะไรวะนักเก่งปลาอะไรวะ วับ เฮ้ยปลาอะไรวะ
เนี่ย
หึ
ไหนว่าจะให้ช่วยป่า
ยังยังไม่ได้ไง บอกไว้ก่อน โอ้โห เวนของกำ เวนของกำปลาดุก อุ้ย
เรียบร้อยโดนแล้วหนึ่ง
อืม เดือดปะวะ ฮะ
ป่า
ก็ใส่ไปแล้วมีกี่ตัว
อะไรเนี่ย
ยังจับไม่ได้เลย
เนี่ย
เฮ้ยนี่นี่ไงนี่ไง ปลาตาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเวลาจับปลาดุกไปก่อน โอ้โห แพ้เด็กเลยตัวนี้
โอ้โหจับเป็นวันเลยเนี่ย ปลาดุกตัวเดียวเนี่ย
ปัดโช
อันนี้ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวจับไม่ได้เดี๋ยวปล่อย
โอ้นู่น
ทำไมผู้หญิงมันจับปลาแล้วมันไม่ดิ้นวะ
โอ้โหเป็นเป็นวันเลย
โยนมาเลยก็ได้โยนมาเลย ปลาดุกแทงปวดเหมือนกัน
ไม่คิด
เฮ้ยพี่ออน
พี่โยนตรงนี้ได้ไหม
พี่ออนให้ก่อน
เข้าไป
ไม่รู้อะ มีปะ อือหือ ไอ้เก่งเราไม่เจอป่าเลยเหรอ ยิบเป๋งอะ ฮะ
สองตัวนะเริ่ม โอ้โหเลยจะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กี่ตัวแล้ววะตาล เออพี่นับง่ายพี่ได้ตัวเดียว โยนมาเลย
สี่ตัวนี้
<laughs> นี่มันนี่ละ นี่ ตัวที่สองตาลตัวที่สอง
ดีใจมากพี่
ตัวนึงที่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่นี่สองตัวมั้ง
พี่
มาแล้ว กี่โมงอะตาล เออต่อไอพี่นี่หกนาทีเหอะเป็นยี่สิบนาที ตัวที่สาม อือหือ ปู อ้าวปูใหญ่ด้วยจับยากเนี่ย นั่น
มาเออ
ตัวใหญ่ครับ เข้าเต็มตาเลยวะ เอ้า
เจตัวที่มันโดดไปนู่นเลย
ไปอยู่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  นี่ เหยียบตรงไหนวะ
หลายตัวเลยนะ อู้จับรอบไปแล้วเนี่ย
แฮะไอ้ตัวก็ ว่าจะไม่มีโดนวะ ไปไหนวะนะ เฮ้ย ปลาอะไรวะ ไหน ไปรีบเลย
อะไร
อุตส่าห์โยนไปดูปลาไปดูแล้ว เดี๋ยวนะวันนี้วันนี้วันนี้ เอาผิด เอาคุย
ทำไมวะ
มับ
เลยเวลาแล้วจะโกงเด็กดิ
ฮะ นายได้น้อยกว่าป่ะวะ ไปนะเชนะเก่งดูดิโชว์กล้องดิ ว่าเราได้เยอะขนาดไหนในของน้องอะ ไหนของเองอะ ไหนเองไปเองอะ
ก็ใส่ไปเลย
ใช่เปล่าโกงพี่เปล่านี่ปลาพี่
ใช่ ได้กี่ตัวจำได้ปะ
จำไม่ได้ ไปเดี๋ยวพาน้องไปล้างตัวครับ เดี๋ยวใครอยากให้น้องมาถ่ายคลิปอีกครับเมนมานะครับ น้องเขาบอกเขาอยู่บ้านทำอะไรบ้างนะ ปักเบ็ด ยิงหนูดักหนู
ยิงหนูไม่ได้ยิง
ยิงหนูจะไปเขาดักหนูปักเบ็ด ใครอยากเห็น น้องทำอะไรคลิปต่อไปครับเมนมาครับเดี๋ยวพาผมพาน้องไป แต่คลิปนี้พอก่อนไม่ไหว โคตรลมเลยป่าป่า โคตรลมเลย ข้างล่างมันแน่นอ่ะ
ไปแล้ว
เอ้ยไปไหนไปไหน นู่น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  ไม่ถึง
ไม่ถึง
ถึงไหม
ถึงไหมดูดิถึงถึงกดมา
กดไว้กดไว้กดให้ตรง
อุ้ยรัดแล้ว นี่นี่ตรงนี้นี่เอาเลย
กดให้ตรง
อับ
นั่นแหละ
กดดิกลงไหมกดลงไหม
กดกดให้ตรง
เออ
เออ
อยู่ลึกมันอยู่ลึก เอาทอนี้ก็แห้ง
โอ้โหตัวใหญ่นู่นฝั่งนู่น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 โชว์โชว์ดินี่ ไปแล้วไปแล้วไป ไปขึ้นไปล้างตัวกันได้ เดี๋ยวนี้จับต่อครับร้อยเย็นก่อน มันร้อน